สวัสดีครับพ่อสายครับ
เออสวัสดีหมอรวย
มื้อนี้ มาตามแนวทางพ่อสายโค้งสุดท้ายเด้อนะครับ เรียกพ่อสายเพิ่นก็เป็น ช่วงนี้บ่ให้หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
บ่
ให้น้อยๆตัวเด้อนะครับพ่อสายเพิ่นว่า
ให้หลายตัว
หลายตัวซื้อยาก
เอฟซี เอฟซีที่
ซื้อยากกว่า
เออซื้อยากมันลำบากหาเงิน
อืมนะครับ
ลงทุนหน่อยๆได้หลายๆรถ
ลงทุนหน่อยๆนะพ่อเนาะ
อืม
เป็นแนวทางพ่อสายเด้อนะครับโอ้เดี๋ยวขออวยไมกัน มันหน้าเพิ่นดำบ่รอ โอ้ยรอแล้ววะเนี่ยมัน เราบ่รอเว้ยหน้ามืดๆเนี่ยหน้าแก้งหน้าใสแล้วเนี่ยเป็นผู้บ่าวขึ้นแล้ว <laughs> บ่ได้ไปทำงานหรอกพ่อมื้อนี้
บ่เขาหยุดปีใหม่แล้วพุ่นล่ะล่ะ
หยุดปีใหม่เนาะ
เออพ่อกระเทิน
พอกันเทิร์นเด้อนะครับพ่อสายว่า แนวทางพ่อสายให้จะต้องงวดเลยเนาะ
ให้ต้องงวดเลย
อืมเรียกว่าปั๊มมาเลยก็มาพูดไปได้เนี่ย
เออเอาปึ๊บก็บอกปั๊บเลยล่ะ
<laughs> มาตามโค้งสุดท้ายให้ได้หมดเนี่ยนะครับแต่ละทางพ่อสายนะครับ เพิ่นยัง บ่รู้ว่าเพิ่นยังให้เน้นตัวใดคือเก่าบ่นะครับวันนี้พ่อสายเด่นตัวใด
ยืนยันตัวเก่าล่ะหมอรวยเออ
อื ม
มั่นใจแล้วงวดนี้
มั่นใจแล้วบ่พ่อ
เออสองมกรานี่
เอาเป็นอีซี่ลืมหมดติว่าตัวเก่าตัวใดเนาะเนาะ <laughs> เดี๋ยวอยู่ พ่อสายก็ให้คือเก่าเด้อนะครับงวดนี้พ่อสายว่า นะครับเลขเก่าบ่มีบ่มีเปลี่ยนแปลงเลขพ่อสายเป็นสัตว์ใดเนาะพ่อเนาะ
เออ
ซื้อ ให้มาแค่เลขคู่เดียวนะครับ คู่เดียวแต่ว่าก็มีตัวกันนำเนาะพ่อเนาะตัวเดียวเนาะ
เออเออ
อืมให้จะต้องงวดเลยนะครับสำหรับพ่อสายพ่อสายวิ่ง วิ่งซีเด่นเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
วันนี้เด่นซีเนาะพ่อสายว่า
เด่นซีเลย
อืม เด่นซี
เน้นล่างอีกตั้งหากพุ่นแล้ว
เน้นล่างนะฮะเฮ้ยสุดยอดทั้งวันนะ
เออลูกผลเร็วๆเลย
<laughs> วันนี้พ่อสายว่าเป็นแต่ถึงเลขอยู่คนว่า เห็นเนาะว่า
เออ
จะมีโชคอยู่เนาะ
เป็นแต่มีอยู่มันปีใหม่เหรอเด้มันสิบ่กล้ามิดไปเลยหรอกมันต้อง
อื ม เนาะต้องชวดจัง
ติดเลยจักงวดละ
ต้องงวดนี้แหละเนาะคอยติดมันว่า
เออ
นะครับสำหรับผู้ใดตามด้วยครับ
บ่ละความพยายามดิ
อืมเวลาเขาพยายามเนาะเนาะ
เอ้ยบางหันมันก็เอาแต่ตัวเก่ามาเว้าคักเนาะ <laughs> เปลี่ยนแต่หลักร้อยแปดสี่สามแปดหกสาม
เออ เออ เขาสิได้อะไรวะเจ้
คันมันออก หกเจ็ดนั่นมันก็บอกเขาหกเจ็ด
เออ
แม่นบ่ล่ะมันเอาสามใบตัวเก่า
เออ <laughs> ตามก็
เบิ่งงวดนี้เบิ่งมันสิแม่นบ่
อืม
อืมบอก
พี่น้องซี่แล้วเนาะ
เพิ่นเออพี่น้อง เอฟ ซี วางสั่นล่ะมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อล่ะอืมพิจารณาเอาแล้ว
ครับ เสียหน้าเนาะ
อืมอืม
ตอนนี้เราสายนะครับสายกันเน้นๆเขา
เน้นคือเก่าแล้ว
ครับเพิ่นว่าให้เด่นมากนะครับ
เพิ่งผู้เว้าอยู่นี่ก็สิซื้อตัวว่านี่เด้บ่แม่นตัวหมู่เด้ถือคือถือผิดคือผิดตามหัวมันแล้ว
เออ
เฮาก็บ่จักเฮาก็มักจังซี่ก็ซื้อไปจังซี่แล้ว
ครับ เอาไงว่าให้หมู่นี่ก็ซื้อของของเขา
โอ้ยก็ซื้อเนาะบ่หลายก็น้อย
เอาไงเป็นเลขมากับของเลยล่ะ
เออว่าตัวหมู่ก็แม่นคันยามบ่ถือคันถือก็ว่ามันก็คือธรรมดา
ครับ
เออคันบ่ถือก็เสียไปนำกัน
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยพอสายให้มาแล้วก็ไปซื้อซื้อตัวนี้คือกัน
เออ ซื้อแล้วเนาะ
อืมนะครับไว้ตัวเด้อนะครับ
เออ
ว่าเลขเพิ่นมักแล้วไปเลขเพิ่นเฮ็ดมาสูตรของเพิ่นได้
เออ
อันนี้คือว่าเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรตัวเดียวเลย
เออ เออ
นะครับ ให้มาแบบ จะแจ้งเนาะ
เออ
ตอนนี้พอทางภาษานะคนไข่มา วิ่งซีนะครับ เด่น ตัวเด่นพอดีเดียวคือซีเก้ามันว่า
แมน
ตัวกันซีหก
เออที่หกกลับหัวลงไว้เจอครับมันเป็นไป
อืม ครับ
มันเคยเป็น
เคยเปลี่ยนมาพอเนาะ
เออ
กับวงสองวงแล้ววันนี้
อืม
โค้งสุดท้ายแล้ว
มันก็ออกได้คือกันที่หก
เออ โค้งสุดท้ายคือสี่เก้าสี่หกลดเนาะ
เออเออเออ บอกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นวางจันละหมอรวย
อืมเพื่อความชัดเจนของตัวเลขเนอะนะครับภาษาว่าสี่เก้า สี่หกให้เน้นล่างเลยเนาะ
มักก็จัดบ่มักก็ปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านเนาะ
เออซื้อของอาจารย์ใหม่
อืมนะครับ
มันมันหลายอาจารย์อยู่ดอก
แต่ว่าพอสายจะให้มาต้องหมดเลยนะครับ คือซีเด่นนะครับให้มาสี่เก้าสี่หกเด้อนะครับผมเลยก็มาตามไปแล้วนะครับแต่เรางวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะครับ พอสายว่า ซื้อเบิ่งนะครับพอสายให้แล้วก็ซื้อคือกัน เพราะแม่นให้แล้วว่าซื้อนะครับ ให้แล้ว
ซื้อตัวมักมักหวยก็ได้เนาะ
<laughs> ข้อนี้เล่นบ่พอ
เออเพิ่อเพิ่อซื้อฮอตลอตเตอรี่พวกเราเดี๋ยว
อืมได้ไหมหรอพอลอตเตอรี่
บ่บ่สิเอาตัวนี้ละ
ครับผม
ไปธกสมื้อนั้นก็ เงินหน่อยโพดเพราะท่านได้มีอยู่
หาเบิ่ง มีอยู่ของเงินบ่พอ
เงินบ่พอมันจะได้ซื้อแนวอื่น
ครับผม ก็ตามในทางภาษาเด้อนะครับสี่เก้าสี่หก วิ่งสี่นะครับวันนี้มั่นใจสี่เก้าสี่หกเลยล่ะ
นี่ละ เออ
นะครับให้แก้ตัวเดียวคู่เดียวนี่ล่ะ
บ่บ่บ่ เออบ่บ่มีตัวที่บอกอีกหรอก
แม่งงวดหน้าก็คือเก่า
เออ ก็คือเก่าแล้ว
เป็นโค้งสุดท้ายภาษาแล้ว
จะว่ากันถืองวดนี้ให้เนี่ยไข่พ่อวันเนาะ
อืมครับผม
พ่อให้
พี่น้อง เอฟ ซีได้ใส่เนี่ยเนาะปีใหม่เนี่ย
ได้ใส่ได้ใส่น้ำมือทั้งเจ้าของนี่ละ
อืมนะครับถือเฉพาะได้ใส่ปีใหม่เนาะเนาะ
เออก็ซ้ำปีใหม่ละสองมันก็ซ้ำปีใหม่บ่ทันได้จางดอก
ก็ได้จางนะ
เออ ยังเป็นปีใหม่อยู่คือเก่าล่ะ
แต่เฮงให้ปังเด้อนะสำหรับพอสาย
เออให้ร่วมรำด้วยๆทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้อยอ้อยปิดฤดูกาลแล้วบ่พอปิดปิดก่อนถ้าปีใหม่แล้วได้เปิดว่า
เออ เออปีบ่เขาเดี๋ยวนี้เขาตัดอยู่เฒ่าแก่อื่นแต่ว่าของน้องเหมยเขาหยุดมันพอเทิน
อืม สายของพอสายหยุดแล้ว
เออหยุดแล้ว
อืม
แต่ว่าอ้อยมีอยู่แต่ว่าเขาหยุด
เขาหยุดเนาะ
ผู้เฒ่าแก่เขาผู้จ้างเขา
ถือว่า
เขาพักปีใหม่
ถือว่าใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แต่พอสายไปวัดแฮวะหรือหนาว
อันนี้แล้วก็สารแหปลาซิวเล่นนี่แล้ว
โอ้บ่ไปวัดแฮวะ
บ่อากาศเย็น <laughs> บ่กินก็บ่กินหมดแล้วมีแล้วปลาตีน้ำเขาปลาคอ
โอ้ซื้อกินดีกว่าพอช่วงนี้
เออนั่น
น้ำ น้ำคันเดียวบ่กล้าเสี่ยงชีวิตว่าช่วงนี้
บ่ยเย็นจ่อยปันนี่
บ่กล้าตัว
จะมาโสตายนะปลาซิวนี่มันบ่บ่กิน
บ่กล้ามุดโดนบ่พอช่วงนี้
เออบ่
เอาบ่สายว่า ซื้อกินดีกว่าช่วงนี้นะครับ
เออ
สิสาแนวไว้ถ่าดอกมันฮอดในไปวัดเนาะเนาะ
เออ
ว่าไงว่า ปลาตัวนี้ไม่ได้ก็บ่ลง
บ่
บ่ลงเนาะช่วงนี้เนาะ
ซื้อแล้วซื้อน้ำบักโจแล้ว
อืมมันหนาวมันหนาวมันนี่แหละครับ
หนาว เจ้าในขลาดหนาว
โอ้ผมก็ บ่ได้ถอดเสียงยากอะไรหมดเลยว่ะ
เออ
ใส่สูทแล้วมันหนาว
โอ้หนาวเจ้าในเย็นจ่อยๆวันนี้
คัดมือจ่วยๆมันมันหนาวอะไร
เออ
อืม อืมก็ <coughs> รอจะเปิดเนาะพ่อเนาะเปิดก็ทำงานต่อเนาะ
เออ เออทำงานต่อถือก็ไปบ่ถือก็ไปเขา
ครับผม โอ้ให้ถึงจักหมื่นเข้าไปก็
เออถือจักสามหมื่นนี่ก็ไปเขาล่ะ
<laughs> เอ้ยก็ขักนอสายคนขยันดีเนาะอืม กระซัน
หาจนวันพ่อกินพ่อใส่พุ่นละเฮ็ดจังไดเฮากินเป็นเฮาก็ต้องหาได้ได้เว้นจะไปบ่ได้จังสิเศร้าไป
อืมครับ ตั้งกี่เช้าเด้อพ่อ
เออกับกับบ่มีผู้มาเอิ้น
อืม
แต่ว่ามันอดบ่ฟังจังหันฮอดหน้า
มันจะจองคิวไว้
เออ
น้อยเข้ามาเลย
หน้างานมีแต่ว่าผู้มาเอิ้น
อ่า ครับเพราะว่าพ่อสายแล้วคนขยันนะครับก็ไม่เลยนะครับเพิ่นก็สิเอิ้นใช้บริการประจำเป็นคนขยันคนบ่แพงแห้งนะพ่อเอาไงเลยเนาะ
เออแต่ว่าคันหมอรวยมาตามก็จังทำงานก็บอกหวยอีกคือเก่านะ <laughs> เติมไปนำความหวัง
เออซอยกันเถอะกันนะครับ
ความหวังของคนจนเนาะ
ครับพาถือ เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีเห็นบ่ล่ะว่า
เออถือว่าเออ ความหวัง
ถือ เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีก็แบ่งปันเนาะ
เออใครสิบ่อยากได้เนาะเงินแม่ฮา
เฮาก็ อืม นะครับ
เออ
พอสายก็เลยว่าเอาแบ่งปันหาพี่สองคนโชคคนหมานำ
เออก็บ่ว่าเพิ่นดอกตัว
ให้โชคหมานก็หาได้ใช้นำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เปิดก็ให้มาวิ่งซีเดนเนอร์นะครับ พอสายไก่โค้งสุดท้ายสี่เก้าเก้าสี่ สี่หกนะครับ เป็นตัวเด่นอีหลีนะครับ คือสี่เก้าสี่หกเด้อนะครับในงวดนี้
มักก็จัดบ่มักก็ผ่านไป
มักกะจัดว่ามักกะพันไปเนาะ
ถอนตัว
สำหรับในทางของพอสาย
ผ่านไปซื้อของอาจารย์อื่นแล้ว
ครับโค้ง โค้งสุดท้ายเนาะพอเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วนี่มันสิออกแล้วนี่
เลขงามวันนี้กับน่าสนอยู่แล้วเลขพอสายงวดนี้งามงามเลย
งามอยู่
สี่เก้าสี่หกนี่งามเลขงามนะครับ
แต่ว่ามันสิว่าน้ำเฮาว่ากับพิจารณาเบิ่งใส่วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งตัวมักก็เอาแล้วบ่มักก็
อืม บ่ ครับเลข เลขตัวนี้ภาษาให้ตาเลขออกเลยเด้เนี่ย เลขออกให้เลยเนาะพอเนาะ
เออ
อันนี้เป็นตัวเก่าเลยเด้อหมอเลยวงแดงไม่ซื้อเด้ <laughs> ว่าได้เขียนไม่เลยนะว่าตัวเก่าเลยเพราะว่า เลขมันว่าหลายตัวเลขเน้นๆภาษาว่าตัวเก่าไปเลยมาเปลี่ยนกระดาษภาษาว่า
เออ
นะครับเลขเพิ่นให้งามผักแรกมื้อนี้เอาให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสิปีใหม่นะพอสายเนาะ
เออ โอ้ให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นี่ จำนี้ละ